สบายดีครับ พ่อแม่พี่น้อง สุขุสุขคน มื้อนี้เขยหล่าจะทำเมนูยุคเก้าศูนย์นะพี่น้องเด้อ นี่ แกงกบ ใส่หมักบวบพี่น้องนี่ กบมันๆพี่น้องเอ้ยน้ำมันเยิ้มๆจังซี่ล่ะแซ่บหอมดี ใส่หมักบวบใส่ผักขะแยงนาหอมๆพี่น้อง นี่ใส่กระปูนาดองในจักหน่อยหนึงพี่น้อง นี่แหละเมนูยุคเก้าศูนย์พี่น้องแกงกบ มันใส่หมักบวบ ไปลงมือ เขาคั่วกับเขยหล่าพี่น้อง นะ เขยหล่าจะเอากบเฮานี่ไปล้วนจักหน่อยพี่น้อง ล้วนให้มันหอมพี่น้องเอ้ย ล้วนในหม้อเลย เวลาที่เห็ดตอนใหญ่ๆเด้อพี่น้อง เนี่ยยุคเก่าศูนย์เขาเสียตอนนี้ เลือดมันออกหอมๆจักหน่อยพี่น้องเอ้ย ตามด้วย น้ำข้าวเบื่อเรื่องนะพี่น้องเด้อ ข้าวเบื่อเรื่องครับ แกงนะพี่น้องแกงเด้อ ต้องมีน้ำหลายๆแน่แกงพี่น้องไปสด สดน้ำฮ้อนๆแกงกบแกงกบ น้ำมันมัน ออกเลยพี่น้องเอ้ยน้ำมันกบเฮา แกงเขากับพดแล้วพี่น้องพดแล้ว แต่ว่าเดือดเลยพี่น้อง นี่เคยละอาจจะตุ้นจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ให้กบหัวเปื่อยๆมันจะได้แซ่บๆพี่น้องตุ้นให้กบหัวเปื่อยจักหน่อย เคยละก็หั่นบวบเรียบร้อย หั่นตอนใหญ่ๆเด้อพี่น้องเด้อ เออมันจะได้เต็มปากเต็มคำพี่น้อง แซ่บเต็มปากเต็มคำว่าซั่น พี่น้องเคยละก็มีปูนาดองนะพี่น้องแล้วก็ ผักแกนคมหรือว่าผักดังคม บ้านเคยละเอิ้นผักดังคมพี่น้องใส่น้ำจักหน่อยนึง มันจะได้ออกคมอำลำพี่น้องสดน้ำ จะได้แซ่บๆ กบเฮากับเปื่อยเรียบร้อยครับ กบเฮาเปื่อยเรียบร้อยแล้วเราจะปรุงรสกันเด้อพี่น้องเด้อ ปรุงรสมาตรฐานเลยพี่น้อง นี่เด้อครับเด้อ แป้งนัวหรือว่าผงนัวจักช้อนชาหนึ่งพอพี่น้อง ตามด้วยน้ำปลาร้าพี่น้อง ปลาร้านี่เคยลาใส่ปลาร้าสดเด้อพี่น้องเด้อ อยู่เก่าซุนบ่มีดอกปลาร้าขวดพี่น้องเดี๋ยวปลาร้าต้มสุกแล้ว มีแต่ปลาร้าเป็นตัวเป็นสดปลาแดกตอนเพื่อว่าพี่น้อง เนี่ย พี่น้องปลาแดกตอนปลาแดกตอนพี่น้องปลาแดกตอนเฮา ใส่ไป จากตอนหนึ่งพ่อ เติมน้ำปลาแดกตอนใส่จักหน่อยพี่น้อง อ่าหมดละ ปลาแดกตอนนี้มันสีหอมเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคนมักนี่ขาดบ่ได้เด้พี่น้องปลาแดกนี่ก็ได้เรือปลาร้านี่ ตามด้วยเกลือพี่น้อง เกลือจักหน่อยนึงพ่อพี่น้อง เพราะว่าปลาร้าเขาก็มีความเค็มอยู่แล้ว อืม เคยล่ะจะตามด้วยหมักบัวพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ หมักบัวที่หั่นหั่นไว้พี่น้อง ลงไปเลย เอาบัวพร้อมนะพี่น้อง หมักบัวพิมพ์หัวนั่นแหละพี่น้องขึ้นเองพี่น้อง ป่านเคยหลานี่ขึ้นเองเด้อ ขึ้นน้ำคันหัวคันเทหน้าพี่น้อง คันหัวบันไดที่เฮามีน้ำซุ่มๆมันก็จะขึ้นเด้อพี่น้อง บวบเฮา บวบบานๆเลย เดี๋ยวนะ ปูหน้าเฮา ปูหน้าเฮาลงไปเลย เพิ่มความหอมพี่น้อง ใส่ปูนาดองมันจะหอมเป็นเอกลักษณ์นะพี่น้องเด้อ สำหรับแกงกบ ยุคเก้าศูนย์ ที่เคยหลาเคยกินมานะ ว่า พ่อแม่เฮ็ดให้กินพี่น้องสมัยก่อน แซ่บคือเก่าพี่น้อง กินยามใดก็แซ่บคือเก่าเด้เมนูนี่เขาเรียกว่าเมนูอมตะพี่น้อง เมนูไม่มีวันตุย <laughs> แกงกบใส่หมักบวบ หอม นะ เดือดออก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 แล้ว พดแล้วพดแล้ว เคยล่ะขอเติมปลาร้าจังหน่อยพี่น้อง รู้สึกว่า สิเอาน้ำปลาร้าเดี๋ยวเอาน้ำปลาแดกไปจังหน่อยนึง น้ำปลาแดกมันต้องโดดเด่น เอาละ โอ้โหพี่น้องเอ้ย แซ่บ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  แซ่บหลายพี่น้องแซ่บหลาย คิดฮอดผู้ตุ้ยเสียดายผู้บ่ได้กินเด้ครับ โอ้ นี่ฮอดตอนวัยเด็กหน่อยพี่น้องเอ้ย นี่ เด็กหน่อยตอนเด็กหน่อยนี่เคยลาก็บ่ได้กินหยังดอกพี่น้องเคยลาสิเลือกแต่ข้าโถยมัน เออ บ่ได้ข้าโถยนี่ให้เด้พี่น้องนี่ข้าแบบนี้เด้อ ข้าโถยแบบนี้นี่ เห็นปุ๊บตักปั๊บพี่น้อง บ่ต้องซ่า สันซ่าอดกิน เพราะว่าเคยลามีพี่น้องหลายคนพี่น้อง สิบ่ได้กินไหพี่น้องตอนยังน้อยโอ้ยแสบคักเด้ แกงกบใส่หมกบวบ บ่ได้กินในไหเลยแหละพี่น้องบ่ได้กินข้าวมันนี่ พี่น้องปิดท้ายเลยพี่น้องเอ้ย เสร็จแล้วแล้วแล้ว ผักขะแยงนะพี่น้องเด้อผักขะแยง ขะแยงหอมๆนี่แหละเขากันคัก นี่เท่าไรก็ใส่เข้าไปเลยพี่น้องผักขะแยงนี่ ใส่แบบพริกไปหรือว่าลูกโดดจักหน่อย ลูกโดดพริกกะเหรี่ยงเด้อพี่น้องเด้อ ไปได้หมัก เผ็ดๆจักหน่อยกัดเข้าไปนี่มีแห้งยาวเลย ผักด่างคมหรือผักแกนคมพี่น้อง ใส่ไป อ่า ใส่ปึ๊บปิดแก๊สปั๊บพี่น้อง อ่า เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยแกงกบ แกงกบแกงกบพี่น้อง เนี่ย หอนหอนอ้ายตัวตัวพี่น้อง ผักหลายๆผักกระแยงหน้าพี่น้องเอ้ยกับผักด่างคมด้วยพี่น้องเด้อ สดน้ำนี้ เนี่ยพี่น้องขาขาถ้วยขาถ้วยกบ นี่ ของแสบมันอยู่นี้พี่น้อง ไป ใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟ ตักเลยพี่น้องตักเลยตักเลย ดังคมนี่ขูดด้วยพี่น้องเด้อ กินคือกินผักสะเดานี่แหละ ตักขูดเลย นี่ สดน้ำร้อนๆสุดยอดเลยพี่น้อง มีแห้งยาวเลย สุ่มข้อเลยล่ะ บัวพออยู่ไส พี่น้อง ขากบพออยู่นี่ ขากบอ่ะพี่น้องเคยหลายข้อตักกันนะพี่น้องเด้อ น้องเอ้ยแกงกบสิหมกบวงเฮากะ ใส่ถ้วยเรียบร้อยพี่น้อง มาเด้อพี่น้องมาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้อง กินข้าวสดแกงกบน้ำเคยหลาเด้อครับเด้อ เคยหลากะ ขอบอกขอบใจ นำใจไม่ตีพี่น้องที่ดีกับเคยลาโดยดีเสมอมาเด้อพี่น้องเด้อ เคยว่าก็บ่มีหยังหรอกพี่น้องจะตอบแทนนอกจากว่า เฮ็ดเมนู แซ่บๆฝากพี่ต้อนน้องแล้วก็ไป ยามพี่ยามน้องถึงบ้านถึงซองพี่น้อง จังได๋ก็ขอบคุณหลายๆพี่น้องเอ้ย ขอบคุณครับ